สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับจินนี่นะคะที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะและในวันนี้นะคะจินนี่ก็จะพามาอัปเดตนะคะทำการรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ เป็น คันแรกนะคะ คันแรกและ คันเดียวเลยนะคะสำหรับ Mazda 2 โฉมปี 2018 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะจ๊ะ การันตีเลยว่าเป็นรถบ้านแท้ 100% นะคะ จากมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไมล์แท้นะคะ สภาพเดิม กริบๆทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะ หรือว่าอะไรทุกตัวนะคะ คันนี้นะ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูรอบๆคันกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ กับ ช่อง Channel นี้นะคะ ขายรถมือสอง กระบะเกรด A by Ginny V88 นะคะ หรืออีกช่องทางนะคะในการติดตามรับชมนะคะรถเข้าใหม่หรือโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ทาง V88 ของเราจัดเตรียมไว้ให้ท่านนะคะ คือในส่วนของช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าตลาดรถซื้อขายนะคะ กระบะเกรด A V88 นะคะ Toyota Isuzu by Ginny นะจ๊ะ เข้าไปสามารถเลือกรับชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ เด่นนะคะของ Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะคะ ตัวนี้ใช้ เบนซินนะคะ E85 E20 ได้หมดเลยนะคะ จุดเด่นของเขานะคะกับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีระบบ ตัดหมอกนะคะ ไฟ daylight นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เจ๋งสุดเลยนะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 620,000 นะคะสำหรับท่านที่ต้องการหาสีขาวมุกนะคะ ท่านต้องเพิ่มอีก 7,000 นะคะ แต่วันนี้มากันราคาเบาๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ซูมปรับแสงกันให้ชัดๆเลยนะจ๊ะ มาพร้อมนะคะมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะแบบนี้นะจ๊ะ กุญแจรีโมทแบบนี้นะคะแต่ว่าคันนี้เรามี ปุ่ม START นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราติดมาให้พร้อมนะคะ พร้อมกับฟิล์มกันความร้อนนะคะอย่างดีเลยนะจ๊ะ เสาอากาศนะคะจะเป็นแบบปากฉลามแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเก๋ง5ประตูนะคะตัวท็อปนะจ๊ะ เป็นเก๋ง5ประตูนะคะ กระทัดรัดขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้สภาพคล่องนะคะในการขับขี่หรือว่าหาซองที่จอดนะคะ หาง่ายนะคะเขาเป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ เดี๋ยวตามไปดูภายในกันนะคะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะคะตัดด้วย โครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเดี๋ยวปรับแสงให้ก่อน เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนัง เดิมๆนะคะจากโรงงานเลยนะคะคู่ตัวของเขามาเลยนะคะเบาะใหม่ไม่ชำรุดนะคะบอกได้เลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆนะคะ ประหยัดจากราคาซื้อใหม่ป้ายแดงนะคะคันนี้ประหยัดกันถึง 200,000 บาทเลยนะจ๊ะ ภายในเขาจะแบบนี้นะคะ OR นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านท้ายกันบ้างนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะเนื่องจากว่าของเขาเป็นรุ่นเล็กกระทัดรัดนะคะสำหรับท่านที่ชอบนะคะ ก็ คันนี้ถือว่าสภาพ ของรถสภาพของการใช้งานของรถนะคะคันนี้นะคะ สภาพ 99.99% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันดูกันนะคะนี่นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะไม่ต้องใช้ในส่วนของกุญแจนะจ๊ะกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ นี่เสียงนิ่มนะคะ
ส
เมื่อเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะตรงนี้นะคะ
ลักษณะในการตรวจให้หยดน้ำยาที่มีเนื้อเยื่อจากการแดงจากผลสวอป
จอเขาจะขึ้นมาทำงานให้เรานะคะนี่อัตโนมัตินะคะ
พบได้2 วิธีการตรวจในช่วงแรกหลังรับเชื้อ
ถ้าเราปิดเครื่องนะคะดับเครื่อง
หรือช่วง 7-10 วันหลังมีอาการ
จอตรงนี้เขาก็จะพับเก็บกลับมานะคะ
หาที่ผลลดลองจนนำไปสู่การแพร่กระจายเชื้อสู่ผู้อื่นได้
หน้าจอนะคะนี่เป็นหน้าจอ
ดังนั้นการแปลผลต้องอาศัยความชำนาญของผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
มอนิเตอร์ขนาด 7 นิ้วนะคะ
ซึ่งอาจใช้การตรวจหาเชื้อจากสารพันธุกรรม
บอกสถานะการทำงานนะคะ
ด้วยวิธีมาตรฐาน RT-PCR ที่สามารถตรวจพบเชื้อได้แม้ปริมาณเชื้อไม่มาก
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะนี่
นอกจากนี้ยังมีการตรวจหาเชื้อพันธุกรรมด้วยวิธีอื่นได้แก่ RT-LAMP
สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สามารถเลือกการทำงานได้เลยซูมให้เห็นกันชัดๆนิดนึงเนาะ
ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย. แล้วเช่น COSY-LAMP ซึ่งอาศัยเครื่องมือและอุปกรณ์ทางห้องปฏิบัติการในการตรวจประชาชนทั่วไปไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง
ได้ไหม ได้แล้วนะคะ นี่ นะคะ
ทั้งนี้ปัจจุบันอย.ได้อนุญาตนำน้ำยาที่ใช้ในการตรวจหาเชื้อ
นี่หน้าจอเขาบ่งบอกสถานะนะคะ
ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสอดคล้องกับองค์การอนามัยโลก
แอร์เย็นมากๆนะคะ
มีความแม่นยำมากที่สุดเมื่อเทียบกับวิธีอื่น
แอร์นะคะนี่แอร์
โดยจำนวนผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ได้รับอนุญาตแล้วมีมากกว่า 80 ผลิตภัณฑ์
แผงแอร์เขานะคะเป็น Auto เลยนะจ๊ะ
จากหลากหลายบริษัทเพียงพอสำหรับการตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน
เป็น Auto บอก สถานะการทำงานนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์
ซึ่งมีมากกว่า
Auto แบบนี้นะคะ
270 แห่งทั่ว
สามารถ
ข่าวต้น
ขับได้ทั้ง
ข่าว
Auto และ manual นะคะ แต่ตัด ในส่วนของ manual ตัดไปเลยว่าเราจะต้องเหยียบคลัตช์นะคะ ขับง่ายขับสบายนะคะ รุ่นนี้นะนี่ปุ่มนะคะ สามารถเสียบชาร์จแบตหรือว่าเชื่อมต่ออะไรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ นี่อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรปุ่มเสียบ สารพัดเลยนะคะนี้เดี๋ยวมาดู ใครได้เป็นเจ้าของต้องแบบว่ามาดูรายละเอียดเล็กๆในของเขาอีกเยอะเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เมื่อเราดับเครื่องแล้วเห็นไหมคะเขาก็จะเก็บพับหน้าจอนะคะ ที่บ่งบอกสถานะการทำงานในการขับขี่รถอยู่นะคะ นี่เขาก็จะจัดเก็บของเขาเองนะคะคันนี้มีกล้องหน้าให้นะคะ มีกล้อง นี่มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ บอกสถานะ ตรงนี้นะคะ ต้องสตาร์ทถึงจะติดเนาะเป็นไฟอ่านหนังสือเนาะ เดิมๆเลยนะคะ มีกระจก ให้ท่านดูความพร้อมนะคะ เวลาท่านไปติดต่อลูกค้านะคะ กระจกตรงนี้นะนี่
สำหรับห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะคะน็อตทุกตัวยังไม่ขยับนะคะ รอย mark รอยจุด arc นะคะ อยู่เหมือนเดิมจากศูนย์โรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะสัญญาผ่านก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าทุกคันนะคะ ทั้ง V88 ของเรานะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตรวจเช็คสภาพเครื่องให้นะคะ คันนี้การันตีได้เลยว่าท่านได้รถไปแล้วนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง 100% เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีตำหนิอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ
คันนี้นะคะไมล์การใช้งานจะอยู่เพียงแค่ 54,000 กิโลเท่านั้นนะคะ จดทะเบียนนะคะเมื่อ เดือนสิงหาพ.ศ. 2561 นะคะ ไมล์การใช้งานแท้เลยนะคะ เปิดราคากันอยู่ที่นะคะ 429,000 บาทนะคะ เริ่มผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้เพียง 4 อย่างเท่านั้นนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน statement นะคะ รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ มีประวัติเครดิตดีคันนี้ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ โนค้ำนะจ๊ะ โนค้ำนะสำหรับท่านที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ เงื่อนไขนะคะ ตรงตามที่เรากำหนดนะคะ หรือท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ แล้วก็อยากได้ในตัวของ Mazda 2 คันนี้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ 0805624916 นะคะสำหรับวันนี้จินนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ